สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับ Channel Gingerhair ARPG ครับ วันนี้มาอยู่กับข่าว Last Epoch นะครับ หลังจาก patch 1.05 นะครับ ล่าสุดก็มีstatement นะครับ หรือแถลงการอย่างเป็นทางการจากทีมงาน Last Epoch นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายเป็นเงินจริง และการใช้ช่องโหว่ของเกมนะครับ Abuse เกมในแง่มุมต่างๆ วันนี้เรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ มันเกี่ยวกับผู้เล่นส่วนใหญ่ด้วยเพราะอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ใช่ผู้เล่นส่วนใหญ่ใช้ Duplicate System ปั๊มของปั๊มเงินอะไรอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่า part ไหนที่มันเกี่ยวกับเราเนาะ อย่างแรกเลยครับ สวัสดีผู้เล่นทุกคนนะครับ วันนี้ทางทีมงานตั้งใจจะนะติดต่อสื่อสารกับผู้เล่นทุกคนเกี่ยวกับเรื่องการปั๊มเงินที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้นะครับ แล้วก็การแฮ็กการ abuse นะครับ ช่องว่างของระบบโดยทั่วไปนะครับ ในการเล่นเกมเวอร์ชันออนไลน์ แล้วเราอยากจะพูดสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องที่ทีมงานตั้งใจจะทำในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ แล้วก็แผนในอนาคตข้างหน้านะครับทีมงานเนี่ยถือว่าการ abuse ระบบนะครับ หรือการใช้ช่องโหว่ของเกมเพื่อหาประโยชน์ส่วนตัวเป็นเรื่องร้ายแรงมากๆนะครับ และอยากให้ทุกคนสบายใจว่าทุกครั้งที่มีการนะ abuse ช่องโหว่เหล่านี้นะครับ ทีมงานมีความใส่ใจอย่างเต็มที่ที่จะแก้ไขปัญหานะครับ และทีมงานเนี่ยนะครับตั้งใจจะใช้ TOU นะครับ TOS หรือว่า Term of Use ของแต่ละเกมเนี่ยซึ่งในเกม Last Epoch ก็มีนะครับ เข้าไปอ่านกันได้ในฟอรัมก็ได้ใน stream ก็ได้นะครับ อย่างเคร่งครัดนะสำหรับหัวข้อที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเทรดด้วยเงินจริงนะครับ แล้วก็การใช้บั๊กของเกมเพื่อหาประโยชน์เนี่ยนะครับ ทั้งการซื้อการขายจะนำไปสู่การแบน Account อย่างถาวรนะครับ ตั้งแต่patch 1.0 เริ่มต้น launch มานะมี exploit การ abuse ระบบ 2 อย่างที่เป็นเรื่องใหญ่ๆ ผู้เล่นส่วนใหญ่รู้ และทีมงานได้แก้ไขไปแล้ว ครั้งแรกคือการ Copy item ผ่านระบบบาซาร์นะครับ เราได้ทีมงานได้รับข้อมูลเกี่ยวกับ exploit นี้นะครับ 3 วันหลังจากนะมันเป็นที่แพร่หลายในอินเทอร์เน็ตนะครับ และใช้เวลาภายในวันนั้นเลยนะปิดระบบนั้นไปทำให้ไอเทมที่ก๊อปเนี่ยไม่สามารถทำได้อีก exploit ที่2นะครับเป็นการปั๊มเงินนะครับ ทีมงานรู้ข่าวภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากการปั๊มเงินครั้งแรกเกิดขึ้น แล้วก็แก้ปัญหา exploit เหล่านั้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีช่วงหนึ่งที่มีของก๊อปอยู่ในตลาดเยอะมากๆ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่เงินเฟ้อในตลาดมากๆ แต่ทั้งสองเรื่องเนี่ยไม่สามารถทำซ้ำได้แล้วนะครับ ปัญหาก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะแต่ไอของที่ก๊อปไปแล้ว คนที่ก๊อปของคนที่ปั๊มเงินล่ะนะครับ จะโดนอะไร เราก็มาดูกันในผลกระทบนะครับ หรือว่าวิธีการจัดการจากทีมงานนะในการตอบสนองเกี่ยวกับคนที่ปั๊มเงินนะครับ เราได้ ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินนะครับ เพราะว่านะ activity ต่างๆเนี่ยมัน track ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดว่าคุณทำได้แนบเนียน แนบเนียนไม่พอหรอกเพราะหลังบ้านมีข้อมูลทั้งหมดนะครับ ระบุตัวตนแล้วก็แบน Account นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการ generate gold แบบผิดวิธีทั้งหมดนะครับ และเราก็ไม่อยากจะพูดมากนะครับว่าเราทำได้ยังไง เพราะว่าเดี๋ยวคนก็จะเอาไปปรับใช้นะครับทำให้ครั้งหน้ารอดตัวได้ง่ายขึ้น นะครับ แต่มาด้วยกรณีนี้เนี่ยเราก็รู้ว่าผู้เล่นหลายคนกังวลนะครับเรื่องการที่ Account ที่ถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างอาจจะโดน flag ไปด้วยนะครับ แต่ว่าทีมงานมั่นใจว่า track เนี่ย ไม่มีการ flag account ที่ผิดแน่นอน ใครที่โดนแบนคือคนที่ อยู่ในส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้ทั้งหมดนะแต่แน่นอนนะครับถ้าคุณโดนแบนแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่สมควรโดนแบนสามารถติดต่อได้ที่ support last epoch นะครับนะ declare ตัวเองได้นะครับ เราก็ยังจะแบน account ที่ duplicate item จาก ใน list แรกนะครับเมื่อนานมาแล้วด้วยนะครับ และเราก็จะทยอยและเดินดำเนินหน้าในการแบน Account เหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายด้วยเงินจริง ทั้งการซื้อและการขายต่อไปนะครับ Account แบนเหล่านี้เนี่ย ก็จะทำให้เงินที่มาอย่างไม่ถูกต้องนะครับ หรือเงินที่มาจากการซื้อขายผ่านเงินจริงเนี่ยหายออกไปจากระบบ ซึ่งน่าจะช่วยนะครับลดอัตราเงินเฟ้อในเกมได้นะตอนนี้ทางทีมงานรู้ว่า เรื่องเงินเฟ้อเนี่ยนะครับเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นใน Merchant Guild และกำลังปรึกษาหาทางออกเกี่ยวกับการทำให้เงิน กลับมาอยู่ในสภาพคล่องที่เหมาะสมอีกครั้ง นะครับ แล้วเราก็ คาดหวังว่าการแบน Account พวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในวิธีการแก้ปัญหา เพราะมันก็จะนำเงินที่ผิดกฎของเกมออกไปจากระบบ นะ แล้วก็พวกที่ซื้อขาย M นะครับ ก็จะโดนแบนเงินใน Account ของพวกเขาก็จะหายไปจากระบบด้วยนะแน่นอนมันจะเป็นทางช่วยทางหนึ่งแต่ ก็จะพยายามหาทางอื่นมาเพื่อเป็น sink ในเกมนะครับ เพื่อในอนาคตข้างหน้าจะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้อีกนะครับ แล้วกับการเคลื่อนที่ไปในอนาคตนะครับ การดำเนินทางต่อไปจะเอายังไงนะครับ ทีมงานอยากจะให้พวกเรามั่นใจว่านะครับ เราไม่ได้ ตอบสนองเฉพาะการ ใช้บั๊ก abuse ในเกมนะครับ แล้วก็จะหานะวิธีที่มัน proactive มากกว่านี้ในการป้องกันในการ abuse ในภายภาคหน้าด้วย ไม่ใช่รอให้มันโดนแฮกก่อนนะโดนทำให้บั๊กก่อนแล้วค่อยมาแบนทีหลังแบบนี้นะครับ ทั้งในระดับ Technical และในระดับ User นะครับ action ที่เราจะทำนะครับ ในระดับเทคนิคเนี่ยมันยากที่จะออกมาพูดนะครับให้ทุกคนเข้าใจ แต่ ให้มั่นใจแล้วกันว่าทางทีมงานนะครับไม่ได้ปล่อยปละละเลยกับเรื่องเหล่านี้ แล้วก็การที่อธิบายมากจนเกินไป มันจะกลายเป็นว่าช่วยให้คนที่ตั้งใจจะ หลีกเลี่ยงการจับได้ของระบบเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ ทางทีมงานอยากจะเน้นย้ำว่านะครับเราจะไม่ปล่อยให้การ abuse ระบบพวกนี้เกิดขึ้นบ่อยๆอีกในอนาคต และเราจะหาวิธีการ ต่อต้านตอบโต้นะครับ อย่างเยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ Lightless Arbor นะครับ แล้วก็ Rune of Creation ถูกสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ Copy ไอเทมพวกนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งส่วนที่ทำให้มีไอเทม Copy อยู่ในตลาด แต่ว่าเหล่านั้นไม่ใช่บั๊กนะครับ As well as what extent may be surprising to know that Lightless Arbor one certain fate can actually produce หนึ่งอย่างที่อยากให้ผู้เล่นรู้ไว้ในอนาคตก็คือ โอกาสที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ในการลง dungeon ที่ชื่อว่า Lightless Arbor เนี่ย คุณสามารถมีของที่ซ้ำกันทุกอย่างได้สูงสุดถึง 12 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหลังจากนี้เห็นของที่ซ้ำกันจำนวนมากๆ ก็อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นบั๊กไปซะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมาจาก Lightless Arbor ก็ได้ 12 ชิ้นผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ผมคิดว่า 7-8 ชิ้นก็เยอะมากแล้วนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงในระดับ user level นะครับ หมายความว่าเราไม่ได้จะ หาแค่วิธีที่จะหลีกเลี่ยงการแฮ็กระบบพวกนี้นะครับ แต่ยังเป็นการให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ แค่เกี่ยวกับประสบการณ์ของผู้เล่นด้วยว่าอะไรสามารถเกิดขึ้นได้จริง ๆ อะไรมาจากการแฮ็กนะครับ เรายังตรวจพบอีกว่าใน Merchant Guild เนี่ยนะครับ มันเป็นที่มาของเงินเฟ้อด้วยตัวมันเองนะ เพราะฉะนั้น เลยกำลังคุยกันอยู่กับทีมงานเรื่องการเปิด Gold Tax ใน Transaction นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณขายของได้สมมุตินะครับ 1 ล้านนะเงินบางส่วนอาจจะเป็น tax โดนตัดไปอาจจะ 10% 5% นะครับ แต่ก็มั่นใจไว้ได้แล้วว่าจะไม่มีระบบ VIP นะคนที่เติมเงินเสียน้อยกว่า คนที่ไม่เติมเสีย tax มากกว่าอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับ แต่จะเป็น tax เพื่อให้ gold มันออกไปจากระบบเยอะขึ้นนะครับ เพื่อจะไม่ใช่ปัญหาในอนาคตอีก แต่ว่านะสำหรับแนวทางนะ ใกล้ patch 1.1 เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งก็คืออีก 2-3 เดือน เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีนะครับนะฉากจบปิดนะครับ เราไม่คิดว่านี่จะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการถกเถียงกันใน community นะครับ เพราะว่าคนที่ abuse ระบบนะครับ คนที่ใช้บั๊กเล่นเกมเนี่ยก็สมควรที่จะโดนแบนอยู่แล้วนะ และสำหรับผู้เล่นส่วนใหญ่มันก็ไม่ควรจะเป็นสิ่งที่ผู้เล่นส่วนใหญ่รับได้นะครับ เพราะฉะนั้นทีมงานมองว่าสมควรโดนแบนนะครับ เรายังรับรู้ด้วยว่า นี่ไม่ใช่การแสดงเป็นตัวอย่างให้ทำเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นความรับผิดชอบของเกม ที่จะทำให้การ abuse ระบบเหล่านี้หายไปนะครับ ทั้งหมดที่พูดมาเราก็ต้องการที่จะนะเคลียร์แล้วก็ย้ำอีกหนึ่งรอบว่า Community Feedback เนี่ยสำคัญกับเรามาก แล้วก็อะไรที่ Community รู้สึกว่ามันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้บั๊กนู่นนี่นั่น แล้วส่งเข้ามานะทางทีมงานก็ investigate แล้วก็ take action ตลอด เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้านะครับเจอเหตุการณ์บั๊กอะไรอีกก็อย่าปล่อยให้นะครับ bad actor เหล่านั้นนะครับทำไปได้ง่ายๆ ส่งเรื่องเข้าไปให้ระบบ แล้วก็จะรับการแก้ไขแบบนี้นะครับ และนั่นคือข่าวเรื่องการแบนนะครับ Account แล้วก็แบน RMT ออกไปจากระบบนะประมาณนั้นสั้นๆ ไม่ยาวมากนะ ประมาณ 10 นาทีนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ